迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダーライダーキック、仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
เราเดินทุกคนก็ต้องเดินระวังแต่ว่ากินย่อยมันกินหัว
ครับ
หัวแตกต้องเดินแต่ละก้าวต้องระวังมันโดนถูกไง มันมีหลายจุดกับต้องระวัง
นี่ออกนะ ออกตั้งนี้กันไหมนี่เรื่อง
ออกทางนี้ทางเดินมันไม่มีทางอื่นบอกไปจากนี้ไป260
โอ้
เมตรแต่ก็เดินกลับมาออกทางนี้ มันเป็นจุดทางตรงนี้ตรงนี้260
อ๋อ
เมตรแต่ถึงน้ำตกกันที่ช่องก็เดินกลับ
โอเคครับผม let's go let's go จอร์จ say hi นะครับผม ครับผมนี่ ชีวิตตอนนี้ นัดกัน เป็น10 คนครับผม เหลือ4หนอ ที่เหลือไม่รู้ไปตายหาไหนหมด ไปเจอข้างในครับผม ครับผมออกมาจากถ้ำแล้วครับถ้ำหง ครับผมเนี่ย สภาพเป็นไงบ้างแบงค์เป็นไงบ้างมาถ้ำหง
แสบหนังตีนมากเลย กินบาป
แสบหัวเข่า
ครับผม ครับผม
หัวเข่าเฮหัวเข่าแสบเม็ด
ของเขา ครับผมฝากไปถึงไอ้คนคิดแผนด้วยครับผม
มึงคิดแล้วมึงไม่มา
มึงคิดไม่มาครับผม
หลอกไว้มาโดนทรมาน
แล้วมึงดูเม็ดกวดแต่ละเม็ด
ครับผมร้อนนะครับร้อนร้อนร้อนส้นตีนครับผม
ตามออกมาทำไมมึงไม่อยู่บ้าน มึงมาทำไมกูจะขับรถมาทรมาน
เออโอ้ยไกลนะเว้ย
ไกลกิโล
300 กว่า
ตีไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้
มีไม้พี่อยู่พี่จับไม้อยู่
จำป้าที่ว่าเจอที่ตอนปั๊มนะ ตื่นเต้นจังอะมันชีวิตมันตื่นเต้นอะท้าทายอะขี่รถ
เจ็บแม่มึงมาสิ
อิสัตว์ยัดไปมึงมาซ้อนท้ายพวกกูสักทีไหม
ขึ้นหลังกูมา
เดี๋ยวมึงจะรู้
มา
เฮีย
เอ็ดมามึงโดนดอกกูเดี๋ยวโดนดอกซาเล้งเหมือนกูดิ
กรี๊ดแต่ล้นเดย์แล้ววะ
กูว่ากิน
จอร์ดพูดไม่ออกครับผมจอร์ดพูดไม่ออกจอร์ดไปพักเดียวครับ จอร์ด ไปพักเดียว
จอร์ดอิ่มครับอิ่มธรรมชาตินะครับ
อิ่ม ธรรมชาติ
กินน้ำ
ทำนี้เป็นคือทำผม
เจ็บตีนสัตว์
คุ้มไหมครับผมคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มครับไอ้ที่กินมาหมดแต่เห็นปากถ้ำเลย
ไม่ผมไม่คุ้มไหม
เดี๋ยว กูคุ้มนะได้คุ้มกว่านี้นะไอ้คนคิดเนี่ย
มันต้องมาด้วยเอ๊ะมาด้วย
ถ้ำหมงอ่ะมึงค่อยมานะ
เหมือนฉลาดมันไม่รู้ปกติมันไม่ค่อยเที่ยวกับที่บ้านอยู่ดีๆมันเที่ยวที่บ้านเฉยมันงงเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันที่สงขลาครับผม
มึงแลตีนมึงแลตีนกู มึงแลตีนแดงหมดแล้ว ช่างออฟขับตามมานะครับวันนี้โอ้โหใจสุดๆ
อ่า
อ้าว
เราอยู่กันที่วงเมื่อกี้ช่างออฟขับตามมาจากหาดใหญ่หลังจากเสร็จธุระไปไหนมานะครับแต่อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
คีวง
ซ่อมรถครับซ่อมรถลูกค้าก่อนครับ ช่วงบ่ายนี่ถึงกับชิ่งครับเพราะว่าไม่อยากไป
เออ
ก็เลยทำว่าติดธุระหนีออกจากบ้านจบแค่นั้นครับ
บอกพี่แนนมาว่าแค่ไหนฮะ
อ่ะพัทลุงครับพัทลุง
วัตลุงวัตคีรีวงไม่ได้อยู่วัตลุงครับผม
บอกเป็นว่ามาพัทลุงครับแต่ GPS มันพามาถึงนี่ครับ GPS ไม่ค่อยดี
เออจะไม่ดี
โอเคโอเค
อย่าเดี๋ยวเข้าไปลงประจานครับวันนี้มีแน่นอนเอาแบงค์เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับพี่ออฟตามขับตามมารู้สึกไงบ้างดีใจไหม
เอาลงคลิปที่เรา อ๋อผมรู้สึกดีมากเลยครับผม
อ๋อ
อย่าพี่ว่าเป็นคนที่สุดยอดเอาไปเลย20กะโหลก
20 กว่าโลเลยอ่ะ
กระโปรงอ่ะ
มีกระโปรงเลย จอดว่าผืนบ้างครับขับตามมานี่
ไอ้อะเหนื่อย
ได้ ไม่มีคำพูดครับผม เดี๋ยวไปดูในคลิปเราด่าตั้งไว้แล้วฮะ
คอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม จะทำอะไรก็มาคอยยืนคุม จะพูดกับใครก็มาคอยยืนคุม